สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้คุณครูจะพาเด็กๆ มาทำกิจกรรมเคลื่อนไหวและจังหวะกันนะคะ โดยการเต้นเพลงประสาทสัมผัสทั้ง 5 เด็กๆ พร้อมแล้วตามคุณครูมาเลยค่ะ
รู้รสต้องชิมด้วยลิ้น จมูกดมกลิ่นชื่นใจจริงเอ่ย หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หูฟังเสียงเพราะจังเลย
หายไปไหนเอ่ยใช้ตาหาดู สิ่งของก็ต้องลองคลำ สองมือขยำไม่ลองไม่รู้ ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ใช้สัมผัสทั้งห้าดู
ตาลิ้นจมูกหูมือคลำมือคลำ